หลังจากที่เราไปหายารักษาที่ Grand Exhibition นะครับเราได้สู้กับวิกเตอร์แล้วเอาชนะเขาได้ และเราก็จะได้พบกับไซมอนผู้เป็นหัวหน้าของเหล่า Alchemist ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานเก่าของเจเปโตเราจะได้รู้ว่าเออร์โกคือแก่นจิตใจของมนุษย์ที่ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็มีพลังไร้ขีดจำกัด โดยพวกผู้ติดเชื้อที่เราเจอก็เป็นผลมาจากการทดลองของพวก Alchemist นี่เอง ไซมอนจะเชิญเราไปที่เกาะของ Alchemist นะครับ แต่ก่อนหน้านั้นเราจะต้องไปที่บึงบาเลนเพื่อเอาเชื้อเพลิงไปขับเรือดำน้ำของวินิกนี่เพื่อไปยังเกาะนะครับ ปัญหาคือตอนที่สู้กับไอ้บอสตัวนี้นะครับ ไอ้ดาบของเรานี่เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับก่อนจะเอาชนะได้ และปรากฏว่ามันก็ดันมีสอง phase ซึ่งก่อนที่ผมจะมาเริ่มเล่น Lies of P นะครับผมก็ได้ไป search ว่ามันมีอาวุธอะไรที่เท่ๆบ้างนะครับ แน่นอนว่าเราจะต้องเท่ไว้ก่อน ซึ่งผมก็ได้พบกับคาตานะนะครับ หรือ True Dragon Sword นะครับ ซึ่งผมก็รอที่จะเอาอาวุธนี้มาตลอด แต่ว่าตอนเนี้ยผมว่าเราก็เริ่มจะไม่ไหวละ เราก็ต้องหาอาวุธอะไรมาทดแทนเพื่อสู้กับไอ้บอสตัวนี้ให้ได้ก่อนนะครับ มาเลยไอ้เขียว พี่มีทั้งเคียวใหม่แล้วก็ปืนใหม่ อืม โดนไปดิ ยังไงยังไง หลบได้โว้ย แล้วก็ อึบฮึบอืม เคลือบไฟแป๊บ อืม อืม ดุงไปดิ ตามด้วย skill โบ๊ะเขาให้เชี่ยโคตรแรง ฮึบอืมแล้วก็ตามด้วย โบ๊ะโอ้โห อย่างแรง อ้อมหลังมาแล้วก็เฮ้ย ตูมให้โอ้โห ติดขาวอ่ะ แรงเกิน น่าใช้มาตั้งนานแล้วเนี่ย อืม ทำไรทำไร โดนนี้หน่อย โบะ เฮ้ยเฮ้ยมันจะพุ่ง มันจะพุ่ง บล็อกบล็อกไม่เคยจะทันเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตากล้อง ตากล้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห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 เต็ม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  ฮิวก่อน ฮึบโอเค เออ ทีเดียว โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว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  มา ฮึบ ไม่โดนเว้ย หันหลังให้แบบนี้ก็โดนดิ อืม อีกทีเดียว เออ มา ไอหุ่นรีไซเคิล เอาแล้วเอาชัยก่อนหนึ่งนัด เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรวะนั่น แกทำให้ฉันดูแย่ เล่นระยะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคท่านี้เคยเจอมาก่อนแพ้ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรายังไม่พร้อมกับสิ่งนี้ เฮ้ยโอ๊ย ปัญหาตอนนี้ไม่ใช่เฟสหนึ่งอีกต่อไปละออก skill ดิ เออพันเจ็ด ทำอะไร โหมันเข้าโหมดตัว เล่นระยะหน่อยปึ๊บโอ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไม่โดน โอ้ยโอ้โหมันมีหนวดตีด้วย โอ้ย เมื่อไหร่จะ parry ได้วะ เออ ถอยก่อนถอยก่อน โอ้ยเกือบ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 อุ้ยมันมีแถม เฮ้ย
A few moments later.
มาต้องแพรรี่ได้ละ เอาไว้เอาไว้ หาย ฮึบโอเค ตามด้วยอืมโอเค ขาวเว้ยกินยาก่อนแถมหนึ่งที อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทันเฮ้ยเชี่ยไม่ อืมไม่แม่งเอ้ยอุ้ย
Two thousand years later.
มา มันต้องโดนสักครั้งแล้ววะ อืม โอ้ย โอเค เออ ไม่โดน มอง อืม อืม เออโอ้โห โอเค อืม อืม นี่โดนโอเค อุ้ยลืมไปมันมีหนวดแถมทำไมจำไม่เคยได้เออดูแล้ว skill เออ แถมตรงนี้ก่อน เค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 เดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวไม่ทัน โอเค มึง โดน ขอแถมก่อนหนึ่งที อืมหนึ่ง สอง สาม สี่โอเค ตีก่อนตีอีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งโอเค อืม เอาไหมอืม แล้วก็ อืมก็มาดิวะ ขอทีหนึ่งอืมอืม เออ ยังไงยัง เดี๋ยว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  โอ๊ยอืมอืมเกือบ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  ทำไรทำไร ปึ๊บโอเค อืมโมแต่ โอเคกันได้เว้ย อันนี้ โดดหลบโอเค โอ้โหลืมหนวดนี่อีกแล้ว โอ้โหไม่ทันเอาไป เอาสุดท้าย เออก็มาดิ มาตามด้วยตีหนักเออเอาวะกินยาก่อนกินยาก่อนโอเค ที่หัว โอเค เออเออ หลบโอเคแล้วก็หนวด โอเค โดน ป๊อกอุ้ยไม่ทัน ทำไมอืมโอ้ยเชี่ยเต็ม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  เออ อืมอืม ไม่โดนเว้ย โอเคเข้าไป skill หนึ่งทีฮึบ โอ้ยโอเคโดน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 ยังโดนอยู่ เฮ้ยเฮ้ยหืมมันพุ่งอีกแล้วต้องหลบเอาชัวร์ก่อนฮึบ โอเค ฮึบโอ้โหไม่พ้นว่ะ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่อืมอีกนิดเดียว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไม่โลภต้องไม่โลภ รอมันแล้วก็ฮึบ อืมอีกทีเดียวเออ โอ้ โอ้ยในที่สุด ไอ้ปูเวน
I knew you'd do it.
ใครวะ
Finally, the last hero weapon is in my hand. I knew you'd do it.
ฉันว่าแล้วว่านายต้องทำได้
I had a feeling your hero weapon is finally in my hands.
อาวุธ ของฮีโร่อันสุดท้ายได้อยู่ที่มือ ของฉันแล้วเราจะได้
I knew where it was, but I didn't dare lay my hands on it.
ใช้คาตานะแล้วทุกคน
I found the last treasure thanks to you.
หยุดพูดแล้วเอา ดาบมาเดี๋ยวนี้ แลกดาบไปคมๆ อันนี้ก็คือเราให้ยาแอนโทเนียไปแล้วนะครับแล้วก็หุ่นพ่อบ้านเขาก็มาขอบคุณเราถึงเราจะรู้นะครับว่าแอนโทเนียก็อาจจะอยู่ได้อีกไม่นานแต่ก็ยังดีกว่าอยู่ได้อีกนานแต่ว่าต้องทนเจ็บปวดกับโรคร้ายนะครับมาคุยกับเจ๊แกสักหน่อย
Come here, child. If Krat ever holds a proper ball again, I hope
เขาก็จะ ขอบคุณเรานะครับที่ทำให้เขา หายจากโรคนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาทรมานมากนะครับแล้วก็เขาหวังว่าถ้ากาดกลับมาเป็นปกติอีกครั้งก็หวังว่าจะได้มีโอกาสได้เต้นรำกับเราสักครั้งนะครับคือจากที่เล่นมานะผมก็จะรู้สึกผูกพันกับตัวละครแอนโทเนียมากเป็นพิเศษนะเพราะว่าเขาดูแบบเออเป็นเป็นห่วงเป็นใยเราจริงๆนะครับแล้วก็ดูเอ็นดูเรานะครับเวลาไปที่ไหนมาเขาจะคอยถามไถ่นะครับแวะเติมแมวก่อนไปไฟต่อนะครับ มาได้เวลามาทดลองดาบของเราแล้วนะครับ หนูลองยาตัวแรก
Hello there.
ลอง skill หน่อยฮึบ อือหืออย่างเท่ ท่าตีหนักทำไงวะฮึบ โอ้มันก็จะไม่ได้เล่นระยะเหมือนอาวุธเก่านะครับแต่ก็ถือว่าได้อยู่ฮึบ อืมท่าฟันนี่อย่างเท่ดูท่าฟันดีๆนะครับ ฮึบฮึบฮึบมาโผล่ไหนแล้ววะเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวนี่มันสถานีรถไฟตอนต้นเกมปะ ตัวอะไรน่ะเคลือบไฟก่อน นี่แน่นี่แน่นี่แน่ หุยอืมโอ้ยหืม เออโดนไปดิแถมแถมอีกทีนึงโอเคพอพอพอ อืม มันจบแล้วไอ้หนูเออ เอิ่มใครวะนะ
You lost, little lamb. Hand over all you got.
โอเคบอสชัวร์ๆโอเค โอ๊ย นี่แน่ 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 เฮ้ย เอาว่ะ ตอนที่หมุนตัวมันดอชด้วยนะครับ โอ๊ย โอ้ย แรงจังอะ โอ๊ย มันปาอะไรใส่วะนะ เฮ้ย หยุดปาดิ
You ought to give to the needy.
อืม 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 ไม่โดนเว้ย เกือบไปแบบ โอ๊ย มันเล่นระยะ มันปาอยู่นั่นแหละ เฮ้ย โอเค ฮึบ ฮึบ เฮ้ย อย่าหลบดิ นี่มันความสามารถของเรานะเว้ย โอ๊ย
In a city where everything is upside down, the strong rule, not the wise.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น โอ๊ย ขวานแม่งแรงโคตร ใจเย็น ใจเย็น
Feelings on the rich.
โอเค เฮ้ย หยุดปาดิ ไอ โอ้โห
You ought to give to the needy.
เฮ้ย หืม อยู่ดีๆ มึงจะพุ่งก็พุ่ง แล้วมันหลบเก่งจังอะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เออเออ ดีดีไปตีกันเองเลยนะ ขอแถม โห มันตายไวจังอะ ฮึบ เออ หลบอีกอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Welcome to the city of the future. Feelings on feelings, feelings, feelings on the rich.
เออ มาดิ ก็มาดิ อืม บล็อก โอเค เฮ้ย ขาวแล้วเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อน ถอยก่อน โอเค ฮึบ โอ้โห มึงถอยไปไหนไกล วะ
In a city where everything is upside down, the strong rule, not the wise.
โอเคเอาใหม่ เอาใหม่ เอา ใหม่ ฮึบ อืม โอ้ โอ้ย ขอตีบ้างได้ไหม เนี่ย แล้วก็หมดแล้ว เล่นระยะ เล่น ไม่โดน เฮ้ย ขาวแล้วเว้ย อ่า ฮึบ ไม่โดน เอาใหม่ ฮึบ โอ้โห เอาใหม่ ใหม่ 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 ต้องโดนแล้วแหละ เฮ้ย อืม เกือบไป แต่ มึง เก่งนักหรอ อืม มันถอยกันแล้วมันก็จะปานั่นไง โอเค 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 โอ้โห อืม อีกนิดเดียว อีกนิด ใจเย็น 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 อุ้ย โอ้โห เดี๋ยว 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 โอเค มึงจะปาหรือมันจะพุ่งก็เอาสักอย่างดิ เออ ยิง อืม โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย มึง จบแล้ว
Die.
ฉันไม่อยากตาย
Want a full belly.
ฉันก็แค่อยากจะกินอิ่มเท่านั้นเอง
That's not so wrong.
มันไม่ได้ผิด มันผิดที่มึงมาไล่ตบกูเนี่ยแหละ มา เออ อุ้ย เต็มเต็ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ได้อยู่ ฮึบ ฮึบ โอ้โห หลบแบบเท่ๆ หลบแบบเท่ๆ เออ ดวงไปติดตามด้วย skill อืม อืม อุ้ย กดเกิน กดเกิน โอเค มาไหนแล้ววะเนี่ย What จะบอกนะว่านี่คือที่เรารู้สึกแผ่นดินไหวก่อนหน้าเนี้ย คือก่อนหน้านี้ในเมืองกาดมันจะเป็นหุ่นนะครับ แต่ตอนนี้เหมือนจะเป็นพวกผู้ติดเชื้อเต็มเลย เออ อืม ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อเคเคเคทัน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 เฮ้ย รีบตีรีบตีรีบตีก่อนมันจะดีแล้วอุ้ยชิวไม่ทันไม่ทัน ขาวแล้วปึ๊บ เชี่ย คือถ้าทำจังหวะพอดีเหมือนมันจะตีกลับเลยนะครับอย่างเท่ ไปถึงไหนแล้ววะเนี่ย ใครวะน่ะ โอ้บอส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โหระยาก็เหลือแค่นี้เอง <laughs> หันหลังไอ้ตีได้ด้วยโอ้โอ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ย ได้ โอ้ยโอ้ย ได้ เอางี้ใช่ไหม เอางี้ใช่ไหม กูไปก่อนละไปเอายาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวมา ข้ามาเพื่อเอาคืน มา ฮึบ ฮึบอุ้ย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 ตีรัวจังวะโอเคฮึบ วิชาท่าไม้ตายหันหลังตี คือมันตีแรงหรือเราเปาะวะเนี่ย โอเค เออเออเออโชว์ผิวโชว์ผิวเป็นไงล่ะ อุ้ยอืมอืมอืมโอเคโอเคโอเค คมคมแล้วก็อุ้ยอุ้ยผิวผิวผิว โอเค กินยาแบบอุ้ยอืมพุ่งโคตรไกล อืม ไม่โดน แล้วก็ อืมเจอ skill เข้าไปดิ ฮะ มึงยังจะแยกร่างอีกเหรอ มาทีละตัวทีละตัวอืมอืมใจเย็นใจเย็น โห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 พักหน่อยไหม ขาวแล้วเว้ย อ่ะ อืม โดนไปอีกทีนึงแล้วก็ อืม กินยาแป๊บโอเคคิว อืมโอ้โหโดนร่างปลอมเต็มๆโอเคถือว่าจัดการร่างปลอมมันได้เร็วนะครับ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค ฮึบโอเคขาวละ ฮึบ มึงโดนเออแล้วก็ ฮึบฮึบ อืม skill ต่อไป ฮึบโบะให้ในที่สุดโอ้โหกว่าจะชนะได้ ไอเวน จะมีลิฟต์ไปไหนต่อไม่รู้นะครับ เฮ้ยเอ้ยใจเย็น เหมือนลิฟต์กำลังร่วงนะครับ โอเค
The hotel is under attack.
เฮ้ย โรงแรมถูกโจมตี
Everyone's in danger.
ทุกคนเป็นอันตราย
Head to the hotel
รีบมาที่โรงแรมเร็ว
and hurry.
ชิบหายแล้วมันรู้ได้ไงวะ ตรงนี้ที่เราเคยสู้กับ Palace Master นะครับ โอ้โห ไอไอ Green Monster มันมาเข้า Palace Master ด้วย ฮึบใจเย็น อืมโหโคตรแรง โอ๊ย เดี๋ยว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 มา เอาใหม่ เคลือบไฟแป๊บ ฮึบ โอเค ตี โอ้ย ใจเย็น ใจเย็น โอเค ไม่โดน skill ฮึบ ฮึบ อุ้ย โอ้ย ขอใช้ skill เสร็จก่อนก็ไม่ได้ เฮ้ย เกือบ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  โอเค นี่แน่ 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 ฮึบ โอเค คนอะไร แฮร์รี่ อุ้ย มันจับ ชิป โอ้โห ทำอะไรกูวะเนี่ย โอเค ถือว่ายังรอดอยู่ มา ยังไง ยังไง ฮึบ โห อย่างแรง มันจะแรงเกินไปมุ้ย ฮึบ โอเค แล้วนี่มันไข่วะเนี่ย <laughs> มันเดินอะไร โอเค ตีฟรี ตีฟรี โอเค ฮึบ โห ยังโดนอีก ฮึบ ไม่โดนเว้ย เออ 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 โอเค ดุ้ง อืมตีหนึ่งได้ถึงสอง skill ฮึบ โบะเขาให้อย่างแรง อย่างแรงเฮ้ยไม่โดนเว้ย ขาวแล้วขาวแล้ว ขอทีนึง เออ โดนไปดิ ฮึบฮึบฮึบถึงโรงแรมแล้วครับ โหอะไรเนี่ยศพเพียบเลย ชิบหายแล้ว คนอื่นจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ้โห น่าซื่อใจคด คือมึงมาถล่มโรงแรมแล้วก็มาแปะป้ายอย่างเงี้ยนะ เดี๋ยว แล้วโซเฟียก็ยืนอยู่ตรงเนี้ยนะ
You're alive. I was worried because I didn't hear from you.
เธอยังมี ชีวิต ฉันเป็นห่วงมากเพราะว่าไม่ได้ยินจากเธอเลย
The stalkers have kidnapped Geppetto.
พวก stalker ลักพาตัวเจเปโตไป
It was the fox, the cat, and the Black Rabbit Brotherhood.
มันมีทั้งหมาจิ้งจอกแมว แล้วก็แก๊งแบล็คแรบบิท แต่คิดว่าไซมอนน่าจะ
But really,
อยู่เบื้องหลังของเรื่องนี้
I sense Simon is behind this.
เอาไอ้สองพี่น้องนั่นอุตส่าห์ให้โกคอยฟุตไป
First, go to the second floor and make sure everyone is okay.
ไปที่ชั้นสอง แล้ว make sure ว่าทุกคนยังปลอดภัยดี
I'll try.
เหมือนหลังจากโดนโจมตีทุกคนจะไปซ่อนตัวอยู่ที่ชั้นสองนะครับ แต่ประเด็นคือทำไม <laughs> ทิ้งโซเฟียไว้ข้างนอกคนเดียววะ
Who, who's there?
นี่ยูจีนนะ ครับ
I'll never open this door.
ใครน่ะ ฉันจะไม่ เปิดประตูนี้เด็ด
You might as well give up.
ขาด
Oh, it's you.
โอ้ นายเองเหรอ ข้างนอกปลอดภัยหรือยังอะ ปลอดภัยแล้วแต่ถามก่อนทำไมทิ้งโซ เฟไว้ข้างนอก
I'm sorry, child.
ขอโทษนะเด็กน้อย
Geppetto has been kidnapped.
เจเปโตถูกพาตัวไปแล้ว
Sorry, child.
ขอโทษนะเด็กน้อย
Alchemists planned the whole thing.
พวกอัลเคมิสต์วางแผนทั้งหมดนี้
All while we were hiding.
ฉันไม่เคยคิดเลยว่าจะ มีการโจมตีที่โรงแรมเกิดขึ้น
I certainly didn't expect an attack on the hotel.
ไม่เคยอยู่ในหัว
The possibility never crossed my mind.
เลย
However,
ยังไงก็ตาม
I think we can track them down.
ฉันคิด ว่า เราน่าจะตามจับพวกมันได้
My portrait.
รูปวาดของฉัน
Behind it lies a passageway to their base.
ข้างหลังมันมีทางลับไปยังฐานของพวกมัน
Play this chord on the piano in my room.
เล่น คอร์ดนี้บนเปียโนในห้องของฉัน
It'll open the secret passageway,
และมันจะเปิดทางลับนั้นให้
and you can save
แล้วนายก็จะไปช่วยเจเปโตได้
Geppetto.
อัปดาบแป๊บ บวกห้าไปจุกๆ ได้ achievement ด้วย นี่ไงทางลับ โอเค ลงลิฟต์มาโผล่ไหนแล้วไม่รู้นะครับ ข้างล่างนี้ยังมีหุ่นอีกเลย โอ๊ย นี่แน่ ดุงไปดิ ดุงไปดิ เออ โอ้ อืม เอิ่ม คุ้นๆนะไอคนนั้นน่ะ มึงใช่ไหมที่ไปบอกที่อยู่โรงแรมให้คนอื่นเขารู้กันน่ะ เดี๋ยวก่อนเถอะ เหมือนจะเจอบอสแล้วนะครับ คราวนี้จะได้เจอกับใคร อ่า ไอ้แก๊งน้องกระต่าย อือหือ แก๊ง นี้นี่คือต้องเทไว้ก่อน
Accept your fate.
ยอมรับชะตากรรมของ
Death
แกซะ
has come for you.
ความตายจะไปหาแก ก็มาดิวะ
Even if we're just bait to buy
โอ้โห คราวนี้พี่แกลุมสามเลยวะ ก็มาดิครับ
you're going down.
ฮึบ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโอเค อืม ไหน ขอยิงสักหน่อย ฮึบ อือหือ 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 เออ ใครมันร้องอะไรวะ โอ๊ยโอ๊ยไฟไหม้ ไฟไหม้ ใจเย็น ใจเย็น โอ๊ยโอ๊ยอืม อืม แม่งเอ๋ย โอเค เปลี่ยนเป้าหมาย เออ เออ โอ๊ย โอเค อะไรไอ้หนู โอ๊ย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  อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว skill ไปทิ้ง โบให้อย่างแรง โอ๊ย โอ๊ย ใจเย็น ใจเย็น อย่าลุม อย่าลุม
Even if we're just bait to buy
โอเค
you're going down.
ฮึบ โอเค เออ เออ อุ๊ย อาวุธพังนี่ว่ะ โอ้ มันติด ดี เค เพิ่งเห็น ซ่อมก่อน ซ่อมก่อน หลบหลังโลง ฮึบ ฮึบ โอ้ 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 ใจเย็น ใจเย็น โอ้โห เข้าไปไม่ได้เลย มันมีดึงไปด้วยว่ะ ทั้งไฟไหม้ ทั้งไฟช็อต อะไรเต็มไปหมดเลยวะเนี่ย
Big Brother's gonna compliment me.
เอาใหม่เอาใหม่
Should I break his neck or his...
ฮึบฮึบโอ๊ย ใจเย็นดิโอ้โหไอ้ เฮ้ย ยัง เดี๋ยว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  นี่ไงนี่มันหลบอ่ะโอเค เออ ไฟก็ไหม้ อืมอืมโอ้โห เออจะตายละ เออขาวแล้วเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แม่งเอ้ยโอ้โหหมดก่อน โอเค skill แม่งเลยแล้วกันอืมไปแล้วหนึ่ง เองเป็นรายต่อไป ทำอะไรอุ้ย ใจเย็นอืมติดมุมติดมุมติดมุมโอเค โอ้โหโอ้โห มา เออ โดนไปดิโดนอุ้ยไอ้ไอ้นี่มันมาแจมอีกแล้ว
Skybreaker.
ฮึบเออก็มาดิ ก็อุ้ย เออเออเออ ตายแล้วจะตายแล้ว มา เออขาวไปดิอืมอีกนิดเดียว อุ้ยอืม ขอตีฮิตเดียวโอ้โหโอ้โหอีกฮิตเดียวไอ้หืมไอ้เด็กนี่มันก็ หยุดได้ยังอะ โอ้หืมอืมหืมเออในที่สุดเหลือแค่มึงแล้ว ไอ้น้องคนเล็กสุดเหรอ แค่มึงแล้วอุ้ย
Alchemist! I thought it was all a cheap trick!
เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยว
Curse 'em!
เดี๋ยว
Big brother came to save us! Your death
เดี๋ยวแล้วถ้าพี่มึงยังไม่ตายแล้วมึงมาแค้นอะไรกูโอ้โห เจ็บเจ็บเดี๋ยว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 เกือบเกือบ เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นๆได้ไหม โอ้โหโอ้โห เดี๋ยวเออโดนแล้วมันก็หลบอีก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยติดติดติดกระแพงติดกระแพง เดี๋ยวเดี๋ยว เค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 โอ้ โหแรงจัด กินยาก่อน ยาหมดแล้วอีก เดี๋ยว โอ้โหคุณพี่ เอ้ย จะเอาเวลาไหนให้กูตีวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้ย โอ้ยโอ้โหดาบก็พัง เฮ้ยเฮ้ยมันมันมันจะโอเคหลบได้อยู่ เออ เกือบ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  โอ๊ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ขอ ขอซ่อมก่อนได้ไหม
Big brother's gonna
ไม่ ตอนที่มันเหลือสองคนเราต้องเลี้ยงเลือดมันไว้ก่อน โอเคโอเคมา เออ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 อัดมุม โอเคเปลี่ยนเป้าหมาย กลยุทธ์อ้อมหลังมา อืม โดน เออ ต่อไปต่อไปรีบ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 ทำเวลาทำเวลา เคเคเค เออ อืมอีกนิดนิดนิดโอเคโอเคโอเคทัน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 โอ้นิดเดียว โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอพี่มันยังมันยังเพิ่งตื่นโอเคทันอยู่โอ้โหเต็มเต็มไม่เป็นไรเหลือแค่มึงกับกูแล้ว เฮ้ยอือหือ ใจเย็นใจเย็น คือแบบ ยังไงยังไงหมดยังหมดยังอืออุ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะเออ โอเคโอเคโอเคอุ้ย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 อย่าลบอย่าลบ ใจเย็นถอย เดี๋ยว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  มาไอ้คนพี่ เหลือแค่มึงกับกูแล้ว เออทำอะไรอะครับทำอะไรอะครับ สเต็ปหลบหลังเสา อืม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 โอเคโอ้โห เดี๋ยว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 ถอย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 ทำอะไรอะครับเออเออเฮ้ยเฮ้ย โอเคก็มาดิอุ้ยปล่อยเร็วไป อะไรอะไร skill หลบหลังเสาเว้ย <laughs> ไม่โดน เจอนี่ อุ้ยอุ้ย ถอยก่อนถอยก่อนใช้เสาเป็นโล่กำบัง เฮ้ยโอ้โหบล็อกไม่ทันเฮ้ยเคเค เค เฮ้ยมันร้องมันมันมันจะใช้คลื่นหลบเอ้า ถ้าไม่โดดนี่คือหลบพ้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคตั้งสติตั้งสติได้อยู่อุ้ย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 อืมอืมท่านี้กูจำได้ ได้ ลบโอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้อยู่ได้อยู่ อืมอืม ทำอะไรครับทำอะไรครับตีอะไรอะตีอะไรอะ อุ้ย ไม่โดนโอเคยาลีจะมาแล้วโอเคได้มาหนึ่งขวดถือว่าโอเคทำอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หลบไปโอ้โหหลบไม่ทัน นิ้วก่อน อุ้ยโอเค skill สวนฮึบ ฮึบ เชี่ยมันหลบ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ ได้อยู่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  โอเคโอเคโอเค มันจบแล้วไอ้สอง อย่าได้เจอกันอีกนะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับใครกดขอให้ถูกหวยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ